หัวสิงไค
มาแจกสูตรไส้กรอกอีสานจ้า คนถามขอส่วนผสมเข้ามาเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยทำให้ สุพี่ชอบกินตะไคร้มากนะคะ ก็เลยใส่ตะไคร้ลงไปด้วย นี่เป็นหมูสับติดมันที่ซื้อมาจากซูเปอร์นะคะ เขาเขียนว่าไว้ทำไส้กรอกโดยเฉพาะเพราะว่ามันมีการปรุงมาแล้ว ใส่เป็นข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าเคยใช้สวยแล้วรู้สึกชอบเหนียวมากกว่า วันนี้เขียนอัตราส่วนไว้ให้ด้วยนะคะ อุ้ยเบิงมีตาสร้างพอ รอบนี้สุพีจะไม่ใส่เกลือนะทุกคน เพราะว่าในหมูสับที่ซื้อมาเขาใส่มาให้แล้ว รอบที่แล้วลองใส่เกลือเค็มเค็มแต่ผัวหังมากฉันก็เลยให้มันกินเบิดคนเดียวไหนๆมือก็เปื้อนแล้วนะคะ เราก็ใช้มือปั้นหมูให้มันเป็นแท่งให้มันเล็กกว่าแผ่นแป้งนิดนึงนะ เพราะไม่งั้นเวลาปั้นมันจะเป้เวลาแช่แผ่นแป้งลงไปในน้ำก็ให้มันเปียกทั่วถึง ระหว่างที่เราห่อแผ่นนี้เราก็เอาอีกแผ่นหนึ่งไปแช่น้ำไว้ พอเราเอาแผ่นนั้นมาห่อมันก็จะนิ่มพอดี เนื่องจากว่าสุพีไม่มีเชือกสำหรับใช้ในการทำอาหารทำไส้กรอก ก็เลยใช้พลาสติกแรปอาหารแรปอีกทีนะคะ วันนี้เราจะใช้ยางในการมัดถ้าไม่มียางก็ใช้ไหมพรมไปเลยค่ะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำเป็นป้องๆก็ได้นะทุกคนนะทำกินเอง ค่อนข้างเสียเวลานะเพราะเอาไปอบอ่ะเราก็เอามาตัดได้ไงเป็นท่อนๆเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการเอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเห็นไหมตอนเอาพลาสติกออกก็ไม่ได้เอาออกยากเลยนะ นี่นะคะ หลังทอดเสร็จลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็เอามีดมาตัดทีหลังเป็นป้องๆได้
มา ดู หัวสิงไคข้าว อร่อย แต่ว่าส่วนตัวชอบเปรี้ยวกว่านี้นะทุกคน เก็บไว้นอกตู้เย็น รอสองวันถึงจะเปรี้ยว